ค่ะ สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งนะคะสำหรับการจัดการเรียนรู้วิชาประวัติศาสตร์ 3 ส32103 ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาพูดกันในหน่วยการเรียนรู้ที่ 2 นะคะ เรื่องของการสร้างองค์ความรู้ทางประวัติศาสตร์สากลนะคะ ทีนี้เรามาดูในหัวข้อเรื่องของความสำคัญและประโยชน์ของวิธีการทางประวัติศาสตร์สากลกันก่อนนะคะ ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ประวัติศาสตร์นะคะเป็นวิชาที่ต้องศึกษาให้มันสอดคล้องกับเวลาที่มันเปลี่ยนไปนะคะ ประวัติศาสตร์มันไม่ใช่วิชาที่มันตายตัวค่ะ แต่ว่ามันเป็นวิชาที่ต้องมีการศึกษาค้นคว้าสิ่งใหม่ๆอยู่เสมอนะคะ เพื่ออธิบายเหตุการณ์หรือปัญหาที่มันเกิดขึ้น เพราะบางอย่างอะค่ะคำอธิบายแบบเก่าอะค่ะ มันอาจจะล้าสมัยเกินไปนะคะทำให้มันคลาดเคลื่อนจากเหตุการณ์ความเป็นจริงนะคะ ทีนี้ ผู้ที่จะศึกษาประวัติศาสตร์เนี่ย คุณสมบัติเลยคือ 1. จะต้องมีความใฝ่รู้ มีความทันสมัย และก็เรียนรู้วิธีศึกษาประวัติศาสตร์นะคะ ที่เรียกกันว่าวิธีการทางประวัติศาสตร์ ถามว่าเราศึกษาไปทำไมนะคะ เราศึกษาก็เพื่อจะอธิบายเหตุการณ์นะคะ หรือ กลั่นกรองความคิดอย่างเป็นขั้นตอนนะคะ ซึ่งจะทำให้เรื่องราวที่เรานำเสนออะค่ะ มันมีความน่าเชื่อถือมากยิ่งขึ้น ทีนี้สามารถสรุปได้สั้นๆนะคะ ว่าประวัติศาสตร์นะคะ มันเป็นแบบไหนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน สรุปนะคะ ประวัติศาสตร์นะคะ มันไม่ใช่วิชาที่ หยุดนิ่งหรือตายตัวนะคะ แต่เป็นวิชาที่ต้องศึกษาค้นคว้าใหม่ๆอยู่เสมอนะคะ 2เลยนะคะ ประวัติศาสตร์เป็นวิชาที่ต้องศึกษาให้สอดคล้องกับเวลาที่มันเปลี่ยนไปนะคะ เพื่อจะสามารถอธิบายเหตุการณ์ได้เหมือนกับวิธีการทางวิทยาศาสตร์นะคะ อันที่3เลยนะคะ หลังจากที่เราสืบค้นตามวิธีการทางประวัติศาสตร์แล้วเนี่ยนะคะ สิ่งที่สืบค้นนะคะ จัดได้ว่าเป็นความรู้นะคะ ไม่ใช่ข่าวลือหรือเรื่องเล่าสืบต่อกันมานะคะ เรามาดูอันต่อไปนะคะ ในหัวข้อเรื่องของขั้นตอนและวิธีการทางประวัติศาสตร์ ขั้นตอนของวิธีการทางประวัติศาสตร์นะคะ มันก็จะประกอบไปด้วย 5 ขั้นตอนด้วยกันนะคะ โดยขั้นตอนแรกนะคะ ก็คือการกำหนดหัวเรื่องที่จะศึกษา ขั้นตอนที่2ก็คือการรวบรวมหลักฐาน ขั้นตอนที่3ก็คือการประเมินคุณค่าของหลักฐาน ขั้นตอนที่4ก็คือการวิเคราะห์สังเคราะห์และจัดหมวดหมู่ข้อมูล ขั้นตอนที่5ก็คือการเรียบเรียงหรือนำเสนอข้อมูล ทีนี้เรามาดูหัวข้อแรกกันก่อนนะคะ ในหัวข้อเรื่องการกำหนดหัวเรื่องที่จะศึกษา ถามว่าการกำหนดหัวเรื่องที่จะศึกษานะคะ มันเป็นแบบไหน คือการที่เราจะกำหนดหัวเรื่องที่จะศึกษาได้ค่ะ สิ่งแรกเลยคือเราต้องเกิดความสงสัย เราต้องเกิดความอยากรู้นะคะ หรือ เราต้องแบบเกิดอารมณ์แบบ ไม่พอใจในคำอธิบายอะค่ะ ที่มันมีมาแต่ตั้งแต่เดิมแล้วว่า เอ๊ะทำไมเขาถึงอธิบายแบบนี้ เอ๊ะ เราสงสัย เอ๊ะ เราไม่เข้าใจนะ ทีนี้การที่เราจะศึกษาประวัติศาสตร์อะค่ะ เราก็จะต้องกำหนดเรื่องหรือประเด็นที่เราจะต้องการศึกษา ซึ่งในแรกๆค่ะ เราอาจจะกำหนดหัวข้อที่มันกว้างๆไว้ก่อนนะคะ แล้วค่อย ขยับขยายหัวข้อให้มันแคบลงนะคะ เพื่อเกิดความชัดเจนในการที่จะศึกษาภายหลัง สาเหตุที่เราต้องขยับขยายหัวข้อให้มันแคบลงนะคะ เพราะอะไรนะคะ ก็เพราะว่า เรื่องบางเรื่องนะคะ ในประวัติศาสตร์เนี่ยนะคะ มันเป็นเหตุการณ์ที่มัน เป็นไงคะ ระยะเวลานานมาก แล้วที่สำคัญเหตุการณ์เยอะมาก บุคคลเยอะแยะไปหมดนะคะ ซึ่งการกำหนดหัวข้อเรื่องเนี่ยค่ะ มันอาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของเหตุการณ์ ความเจริญ ความเสื่อมของอาณาจักร หรือว่าตัวบุคคลในช่วงเวลาใดเวลาหนึ่งก็ได้นะคะ อาจจะเป็นช่วงเวลาสั้นๆ หรืออาจจะเป็นช่วงระยะเวลาที่ยาวนานนะคะ มันก็ขึ้นอยู่กับความเหมาะสมนะคะ ที่ ผู้ศึกษามองว่ามันเหมาะสม และที่สำคัญเลยนะคะ หัวข้อเรื่องที่เราศึกษาค่ะ มันอาจจะปรับให้มีความเหมาะสมหรือเปลี่ยนแปลงได้ ถ้าหากว่าหลักฐานที่จะใช้ในการศึกษาค่ะ มันมีน้อยเกินไป ขั้นตอนที่2นะคะ ก็คือการรวบรวมหลักฐาน การรวบรวมหลักฐานนะคะ มันคือการรวบรวมหลักฐานที่เกี่ยวข้องกับหัวข้อที่จะศึกษา ซึ่งมีทั้งหลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษร แล้วก็หลักฐานที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษร หลักฐานทางประวัติศาสตร์ค่ะ จะแบ่งออกเป็นหลักฐานชั้นต้น หรือหลักฐานชั้นปฐมภูมินะคะ กับหลักฐานชั้นรอง หรือหลักฐานทุติยภูมิ ทีนี้หลักฐานชั้นต้นมันเป็นแบบไหนนะคะ หลักฐานชั้นต้นนะคะ มันคือหลักฐานร่วมสมัยของผู้ที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์โดยตรงนะคะ หรือ หลักฐานทางราชการที่เป็นเอกสารลับ หรือเอกสารที่เปิดเผย หรือกฎหมาย ประกาศ หรือบันทึกความทรงจำของผู้ที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์นั้นๆ หรือผู้ที่เห็นเหตุการณ์ วีดิทัศน์ ภาพยนตร์ แม้กระทั่งภาพถ่ายเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นนะคะ เขาเรียกว่าหลักฐานชั้นต้น ส่วนหลักฐานชั้นรองมันเป็นแบบไหนเอ่ย หลักฐานชั้นรองเนี่ยมันก็คือหลักฐานที่จัดทำขึ้นนะคะ โดยอาศัยจากหลักฐานชั้นต้น หรือบุคคลที่ไม่ได้เกี่ยวข้อง ไม่ได้รู้ไม่ได้เห็นเหตุการณ์ด้วยตัวเอง แต่อาศัยการรับรู้โดยผ่านบุคคลอื่น นะคะ อย่างเช่น เขาไปอ่านหนังสือ หนังสือเล่มนั้นมันสมมติว่าหนังสือเล่มนั้นมันเป็นหลักฐานชั้นต้นถูกไหมคะ เขาได้ไปศึกษาค้นคว้าจากหนังสือเล่มนี้มา แล้วเขาก็สามารถนำความรู้ที่เขามีอะค่ะ มาถ่ายทอดให้กับเพื่อนฟัง อันนี้ค่ะถือว่าจะเกิดหลักฐานชั้นรองขึ้นมาทันทีนะคะ ก็คือเขาไม่ได้เห็นเหตุการณ์ด้วยตัวเองนะคะ แต่ว่าเขา ใช้กระบวนการสืบค้นมานะคะ ทีนี้หลักฐานชั้นต้นและหลักฐานชั้นรองค่ะมันมีคุณค่าแตกต่างกันนะคะคือหลักฐานชั้นต้นนะคะจะมีความสำคัญมากเพราะว่าเป็นหลักฐานที่มันบันทึกโดยผู้รู้ผู้เห็นผู้ที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์โดยตรงส่วนหลักฐานชั้นรองเป็นหลักฐานที่ทำขึ้นนะคะหลังจากใช้ข้อมูลของหลักฐานชั้นต้น แต่หลักฐานชั้นรองนะคะจะเป็นตัวช่วยอธิบายเรื่องราวให้เราเข้าใจมากยิ่งขึ้น ง่ายขึ้นละเอียดขึ้นนะคะ ขั้นตอนที่3นะคะก็คือการประเมินคุณค่าของหลักฐาน หลักฐานหรือข้อมูลที่รวบรวมมานะคะไม่ใช่ว่ามันจะเอาไปใช้ได้ทั้งหมดนะคะเพราะว่า หลักฐานบางชิ้นเนี่ยนะคะบางทีเราอาจจะค้นพบว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับสิ่งที่เราต้องการจะศึกษาเลยนะคะหรือบางชิ้นถ้าเราเอาไปใช้หรือนำไปศึกษาเนี้ยค่ะมันจะทำให้เรื่องราวที่เราค้นคว้าหรือศึกษามาค่ะมันขาดความน่าเชื่อถือเพราะฉะนั้นมันจึงต้องมีการประเมินคุณค่าของหลักฐานก่อน เราเรียกวิธีนี้ว่าการ วิพากษ์วิธีทางประวัติศาสตร์นะคะซึ่งการวิพากษ์วิธีทางประวัติศาสตร์เนี่ยจะแบ่งเป็น2ขั้นตอนด้วยกันนะคะ ขั้นตอนแรกก็คือการวิพากษ์วิธีภายนอกนะคะ ถามว่าการวิพากษ์วิธีภายนอกมันเป็นแบบไหน มันก็คือขั้นตอนที่พิจารณาค่ะแรกๆเลยว่าหลักฐานที่เราค้นพบมาที่เราเจอมานั้นนะคะมันเป็นของจริงหรือของปลอม หลักฐานที่กล่าวกันว่าบุคคลนั้นเขียนหรือทำขึ้นแท้จริงแล้วมันเป็นแบบนั้นหรือเปล่า หรือว่ามันเป็นสิ่งที่เขาปลอมแปลงเอกสารนั้นขึ้นมา ให้เราสับสนเล่น อันที่สองเลยก็คือการวิพากษ์วิธีภายในนะคะซึ่งมันเป็นการประเมินคุณค่าของหลักฐานนะคะว่าหลักฐานนั้นมันให้ข้อมูลอะไรแก่เราบ้างการที่เราไปศึกษาค้นคว้าเนี่ยเราได้อะไรจากหลักฐานชิ้นนั้นบ้าง หรือ มันให้น้ำหนักให้ความน่าเชื่อถือ มากน้อยแค่ไหน ทีนี้ การจะวิพากษ์ภายในอะค่ะมันก็จะมีการตรวจสอบองค์ประกอบหลักของหลักฐานอย่างเช่น หลักฐานนั้นเขียนขึ้นเมื่อไหร่ มันเกิดขึ้นภายหลังเหตุการณ์หรือว่า ก่อนเหตุการณ์ หรือว่า พร้อมเหตุการณ์ อย่างที่สองเลยนะคะการตรวจสอบองค์ประกอบของหลักฐานครั้งที่สองเลยก็คือ ดูซิว่าหลักฐานนั้นเขียนขึ้นหรือสร้างขึ้นที่ไหนมันเกี่ยวกับสถานที่ที่เราศึกษาหรือเปล่ามันตรงกับช่วงเวลาที่เรากำลังศึกษาหรือเปล่า อันที่สามก็คือหลักฐานนั้นใครเป็นผู้ทำขึ้น เขาทำขึ้นเพื่อจุดประสงค์อะไรนะคะ ทีนี้มาดูข้อที่4นะคะ ในเรื่องของการวิเคราะห์และสังเคราะห์และการจัดหมวดหมู่ข้อมูลนะคะ ทีนี้ สิ่งแรกเลยนะคะเขาบอกว่าผู้ศึกษาเนี่ยจะต้องวิเคราะห์ข้อมูลในหลักฐานนั้นนะคะให้ข้อมูลทางประวัติศาสตร์อะไรบ้าง ข้อมูลนั้นนะคะมีความสมบูรณ์มากแค่ไหน และที่สำคัญข้อมูลนั้นมีจุดมุ่งหมายเบื้องต้นยังไงนะคะหลังจากนั้นนะคะนำข้อมูลทั้งหลายอะค่ะที่เราค้นคว้าที่เราสังเคราะห์มาแล้วอะค่ะเอามาจัดหมวดหมู่ข้อมูลนะคะว่ามันอยู่ ส่วนไหนควรอยู่กับกลุ่มไหนหมวดหมู่ไหนนะคะ ที่สำคัญเลยการแบ่งหมวดหมู่ข้อมูลเนี่ยค่ะเขาบอกว่าผู้ศึกษาควรมีความรอบคอบและมีความรอบรู้บ้างนะคะแล้วก็วางตัวเป็นกลางในการศึกษาข้อมูลด้วยนะคะ ทีนี้มาดูหัวข้อสุดท้ายนะคะข้อที่5ขั้นตอนที่5ก็คือการเรียบเรียงหรือนำเสนอข้อมูลนะคะถามว่าเขาทำไปเพื่ออะไร 1นะคะเพื่อนำเสนอเหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์ที่เราได้ศึกษามา 2มันเป็นการใช้ศิลปะในการใช้ภาษาเพื่ออธิบายเหตุการณ์ต่างๆทางประวัติศาสตร์อะค่ะอย่างเป็นระบบ อันที่3เลยค่ะเขาบอกว่ามันมีการโต้แย้งหรือสนับสนุนผลการศึกษาแต่เดิมนะคะโดยมีข้อมูลสนับสนุนอย่างมีน้ำหนักและเป็นกลางนะคะ อันที่4สรุปผลการศึกษาค่ะ ว่าสิ่งที่เราต้องการคำตอบสิ่งที่เราต้องการศึกษาเนี่ยนะคะ เราได้คำตอบที่มันตรง ที่มันคลายความสงสัยของเราได้มากน้อยเพียงไหนนะคะ ทีนี้ ขอทวนนิดนึงนะคะเรื่องของหลักฐานทางประวัติศาสตร์ หลักฐานทางประวัติศาสตร์เนี่ยนะคะเราก็แบ่งกันแล้วถูกไหมคะ แบ่งเป็น2อย่างด้วยกันก็คือหลักฐานชั้นต้นกับหลักฐานชั้นรอง หลักฐานชั้นต้นเนี่ยนะคะก็จะสรุปง่ายๆเลยนะคะก็คือมันเกิดอยู่ในช่วงเวลาที่ต้องการจะศึกษาเขียนโดยบุคคลที่อยู่ร่วมเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นๆนะคะ ที่สำคัญเลยมันมีทั้งลายลักษณ์อักษรและก็ไม่เป็นลายลักษณ์อักษรถามว่า ลายลักษณ์อักษรมันก็คือพวกบันทึกต่างๆถูกไหมคะ และที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษรล่ะ ที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษรก็ได้แก่พวกข้าวของเครื่องใช้โครงกระดูกมนุษย์หรือเครื่องประดับอะไรก็แล้วแต่ที่มันอยู่ในเหตุการณ์นั้นๆนะคะ ที่เกิดอยู่ในยุคสมัยนั้นนะคะ แล้วก็หลักฐานชั้นต้นที่เป็นลายลักษณ์อักษรนะคะเขาบอกว่ามันจะเป็นหลักฐานที่ได้รับความน่าเชื่อถือมากที่สุดนะคะ ยกตัวอย่าง ก็อย่างเช่นศิลาจารึกนะคะที่มันมีตัวอักษรถูกไหมอันนั้นนะคะ ค่อนข้างที่จะ เป็นหลักฐานชั้นต้นที่ได้รับความน่าเชื่อถือมากนะคะเพราะมันเป็นตัวบันทึกเรื่องราวต่างๆทีนี้มาดูหลักฐานชั้นรองหรือหลักฐาน ทุติยภูมินะคะ ก็คือมันเป็นหลักฐานที่เขาไปศึกษามาจากหลักฐานชั้นต้นนั่นเองนะคะ แล้วก็นำหลักฐานชั้นต้นที่ไปศึกษามาค่ะนำมาสร้างใหม่ขึ้นภายหลังนะคะ ถามว่าหลักฐานชั้นรองเนี่ยมันก็มีทั้งแบบลายลักษณ์อักษรแล้วก็ไม่เป็นลายลักษณ์อักษรนะคะ ทีนี้การระบุว่าหลักฐานที่มีอยู่ในหลักฐานชั้นต้นหรือชั้นรองนั้นนะคะ ให้คำนึงว่าหลักฐานชั้นนั้นน่ะผลิตขึ้นหรืออยู่ร่วมสมัยกับเหตุการณ์ที่ต้องการศึกษาหรือเปล่านะคะ และ ที่สำคัญเลยมันต้องไม่มีการเรียบเรียงขึ้นมาใหม่นะคะ ทีนี้อันต่อไปนะคะ พูดถึง ภาระงาน นะคะ ค่ะวันนี้ก็จบลงแล้วนะคะสำหรับการเรียนการสอนวิชาประวัติศาสตร์สากล ครูก็ขอขอบคุณนักเรียนนะคะ ที่ตั้งใจฟังเนื้อหาที่เรียนกันในวันนี้นะคะ ในส่วนของใบงานกับสไลด์ PowerPoint นะคะ ครูจะอัพลงกลุ่มไลน์ให้นะคะ ส่วนหน้าที่ของนักเรียนในวันนี้ก็คือ ให้นักเรียนนะคะ จัดการภาระงานที่ครูมอบหมายให้นักเรียนทำนะคะ จัดการให้เรียบร้อย และนำส่งครูในชั่วโมงถัดไปที่มาโรงเรียน ขอบคุณค่ะ